ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอยของแม่น้ำปั่น
วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกแปด แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้ วิ่งรูดศูนย์กับสี่ ฟันศูนย์ เจาะศูนย์สาม ศูนย์สี่ และสี่แปด ชุดสามตัวฮานอยมัดรวมวันนี้ ศูนย์สี่แปด ตัวกันสี่ห้า และศูนย์ห้า
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำปั่น บารมีเทวดา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ